ถามว่าสิ่งที่คนที่เขาเชื่อในสิ่งที่เป็นมงคล ทางพุทธศาสนาก็มีเหมือนกัน เขาเรียกว่ามงคลชีวิตนะครับ คือ เป็นสิ่งที่เราต้องสามารถนำแนวทางไปปฏิบัติได้นะครับ เพื่อจะเป็นมงคลแก่ตัวเราครับ โดยที่เราไม่ต้องรอคอยวันเวลาวาสนาโชคลาภว่า เอ๊ะ มันจะมาตรงกับ วันนี้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า แต่เป็นสิ่งที่เราลงมือทำได้เลย เพราะว่ามงคลจะเกิดขึ้นได้เริ่มจากการลงมือทำ วันนี้ก็จะมีเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นมงคล ว่า เอ๊ะ ทำไมคนนี้อยู่ดีได้โชคลาภ อยู่ดีได้ยศได้ตำแหน่ง แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่า เกิดจากการสั่งสมบุญไว้ในกาลก่อนนะครับ ซึ่งศัพท์บาลีว่าปุเพกตปุญญาตา เรื่องก็จะมีอยู่ว่านะครับ อ่า ในสมัยหนึ่งนะครับ เศรษฐีป้ารู้จักอนาถบิณฑิกะใช่ไหม อ่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะครับ ก็ใช้ชีวิตปกติแหละ และวันหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งนะครับ เขานับถือว่าเป็นกูรูรู้พิกัดนะครับ ว่าที่ไหนมีสิริเขาจะไปตรงนั้นนะครับ สิริคืออะไร สิริก็คือสิริมงคลนะครับ ใครได้ครอบครองมันก็จะ ได้โชคลาภได้ลาภยศสรรเสริญ และพราหมณ์รู้สิรินะครับ ไม่ได้แบบคิดที่เป็นกุศลนะ คิดว่าเราจะไปลักสิริจากเศรษฐีท่านนั้นมา ก็ทำทรงนะครับ เดินไปบ้านเศรษฐีนะครับ ไปเคาะประตูบ้าน ก็ก็ก็ อ่า บอกว่า แล้วเศรษฐีก็เปิดประตูมาบอก อ้าว ท่าน พราหมณ์กูรูมีอะไรหรอ พราหมณ์บอกว่า พราหมณ์ แล้วพราหมณ์นะครับ ก็สังเกตไปที่บ้านครับ มองไปมองมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บอกว่า เออ ก็มองเห็นไก่ขาวตัวหนึ่งนะครับ มีสิริอยู่ที่ไก่ขาวนะครับ พราหมณ์ พราหมณ์กูรูบอกว่า ท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าขอไก่ได้ไหม พอดีว่า ไก่ในสำนักข้ามันมักขันไม่ตรงเวลา มักจะขัน แบบตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ย ลูกศิษย์กับ ข้าหลับอยู่นี่ก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยขันไม่เป็นเวลา อ่า ก็อ้างเหตุผลร้อยแปดพันเก้าไป เศรษฐีก็โอเค อ่า อ่า บอกว่า แล้วเศรษฐีก็บอกว่าให้ เดี๋ยวให้ไก่ไปปุ๊บ เท่านั้นแหละ สิริที่อยู่กับไก่ปุ๊บ มันก็หนีไปอยู่กับดวงแก้วมณีนะครับ อ่า คราวนี้เศรษฐีก็รู้ว่าอาสิริมันก็หนีไป ไปที่ดวงแก้วนะครับ เศรษฐีพราหมณ์กูรูก็บอกว่าเศรษฐีงั้นข้าขอดวงแก้วได้ไหมพอดีว่าข้าต้องมีอุปกรณ์ไปสอนวิชาลูกศิษย์ห้าร้อย เศรษฐีก็ด้วยความใจใหญ่ใจกว้างใจเปนะครับก็อ่ะก็บอกว่าให้ คราวนี้ครับสิริมันก็ก็หนีไปอีกละหนีไปที่ไม้เจวิตก็คือไม้เท้าประจำ เศรษฐีนะครับ พราหมณ์ก็บอกอีกว่าขอไม้เท้าได้ไหม เศรษฐีก็บอกอ่ะให้ก็ให้สักพักสิริมันก็หนีไปอยู่ที่ไหนไหมครับ เป็นหนีไปอยู่กับภรรยาของเศรษฐีนะครับคราวนี้พราหมณ์ก็แบบเออจนปัญญาจนมุม ก็เลยแบบยอมบอกเออนั้นก็ยอมยอมดีกว่าก็เกรงใจบอกเศรษฐีบอก ก็พราหมณ์กูรูก็สารภาพความจริงกับเศรษฐีไปว่าอันเนี้ยที่ นี่เนี่ยที่ฉันมาขอนู่นขอเนี่ยตามจริงอ่ะฉันอยากได้สิริแต่เห็นแต่สิรินั้นน่ะ ไม่ยอมอยู่กับข้าก็หนีหนีหนีไปอยู่กับเศรษฐี ปึ๊บเศรษฐีก็โอเคก็เออเอาหอหมกไป แล้วพราหมณ์ก็กลับไปหลังจากพราหมณ์กลับไปนะเศรษฐีก็มีเรื่องเล่านะครับก็ไปที่วัดพระเชตวันนะครับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับพระสัตว์พระพุทธเจ้านะครับก็ เล่าเรื่องเท้าความตั้งแต่ว่า ว่าตั้งแต่พราหมณ์มาจะมาขอนู่นนี่นั่นให้พระพุทธเจ้าฟังหมดพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า เนี่ยเรื่องนี้มันก็เคยมีมาก่อนแล้วไม่ใช่มีแค่ในการนี้เท่านั้น มีศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ อ่าของอินเดียก็มีนะครับของจีนก็มีอ่าศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับเขามักจะเอาไก่ไปปล่อยครับไม่รู้ว่าปล่อยตามธรรมชาติหรือเอาไปมูนะครับ อ่าไก่ก็เลยอยู่เต็มศาลเจ้านะครับอยู่ตามต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้นะครับ แล้วคราวนี้ครับ มีชายคนหนึ่งชายหาฟืนคนหนึ่งครับก็ไปเข้าป่าหาฟืนหา ของป่านะครับปรากฏว่ากลับมาไม่ทันเวลานะครับประตูเมืองปิดก่อนนะครับก็เลยต้องนอนอยู่แถวศาลเจ้านะครับ แล้วตอนใกล้เช้านะครับ ไก่สองตัวนะครับตัวหนึ่งอยู่บนที่สูงตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ไอ้ไก่ตัวที่อยู่ข้างบนมันก็อ่าถ่าย ถ่ายถ่ายถ่ายหนักลงมาโดนไก่ตัวที่อยู่ข้างล่าง แล้วไก่ตัวที่อยู่ข้างล่างถามเฮ้ยใครถ่ายอะไรลงมาเนี่ยข้าเปื้อนหมดแล้วไก่ตัวข้างบนบอกโอ้ขอโทษข้าข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายไปโดนท่าน พอพูด ไม่ทันจบปุ๊บ ถ่ายหนักลงมาซ้ำอีก ไก่ตัวข้างล่างมันก็โกรธนะครับ
อืม
เกิดบันดาลโทสะ นี่ท่านจงใจแกล้งข้าเปล่างั้นมาพนันกันหรือเปล่า ว่าใครได้กินเนื้อข้าเนี่ย จะได้ตังไปเลยหนึ่งหมื่นกหาปณะ ซึ่งมันก็เยอะนะครับ ก็คือฟีลเหมือนว่าใครได้กินไก่ตัวเนี้ยก็ถูกหวยนะครับอ่ะถูกสลากอะไรก็ว่าไป คราวนี้ครับ เกิดการท้าทายกันไอ้ไก่ตัวข้างบนมันก็ไม่ยอมอีกนะครับ มันก็บอกว่า ฮ่าของเจ้าแค่หนึ่งหมื่นของข้านี่ ใครได้กินเนื้อสันในจะได้เป็นพระราชา ใครกินเนื้อสันนอก ถ้าเป็นผู้หญิง จะได้เป็นหมายมเหสี ถ้าเป็นผู้ชายได้เป็นเสนาบดี แต่ถ้าใครกินเนื้อติดกระดูกอ่ะ ถ้าได้เป็นเพศบรรพชิตก็จะได้เป็นกุลุปกะประจำวังนะครับ และคราวนี้นะครับไอ้ชายชายหาฟืนที่นอนอยู่ข้างล่างครับ มันก็ได้ยินนะครับ มันก็รู้ว่าสัตว์มันคุยอะไรกันนะครับ มันก็นอนแอบฟัง พอฉวยโอกาสปุ๊บ ก็จับไก่ตัวบนมา
อืม
ฟึบหักคอฆ่าเรียบร้อยกลับบ้าน
อืม
แบกฟืนแบกไก่กลับบ้านไป พอกลับบ้านไปปุ๊บ กลับบ้านไปหาเมีย เมียก็ก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เมียฟัง แล้ว เมียก็โอเค ก็ก็รับทราบ ก็เอาไก่ไปปรุงอาหารทำข้าวมันไก่นะครับ ก็มันมีข้าวกับไก่ก็หลวงพี่ไม่รู้ว่าข้าวอะไรเรียกข้าวมันไก่แล้วกัน เอาทำข้าวมันไก่นะครับปุ๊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 บก็ว่าไป แล้วคราวนี้จะกินปุ๊บ อ่าหัวไอ้ชายหาฟืนบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งกิน เนี่ย เราต้องไปอาบน้ำก่อนเนี่ย เพื่อเป็นมงคลเนี่ยจะกินอาหารอร่อยอาหารมงคลเนี่ยเราก็ไปอาบน้ำก่อน เมียก็แบบ คอยเชื่อตามสามีนะครับ ก็ เป็นคนที่รับฟังนะครับ อ่าก็ไปอาบน้ำริมแม่น้ำปุ๊บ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 เอาไปอาบน้ำไม่พอเอาถาดข้าวมันไก่ไปด้วยนะครับ ไปไว้ริมฝั่งนะครับ อาบน้ำสำเร็เฮฮาอะไรก็ว่าไป แล้วคราวนี้ครับ ถาดข้าวมันไก่นะครับ ที่อยู่ริมฝั่งนะครับ ก็เจอน้ำสาดกระเซ็นไปนะครับ คราวนี้นะครับถาดมันก็ลอยตามแม่น้ำไป คนอาบก็อาบไปไม่สนใจนะครับ ถาดลอยไปเลย อ่า แล้วระหว่างถาดที่ลอยไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรากฏว่าไปเจอที่โขลงช้างนะครับ ช้างก็อาบน้ำอยู่ ก็ก็มีพนักงานพาช้างไปอาบน้ำนะครับ แล้วคราวนี้มีพนักงานคนหนึ่งก็เห็นถาด ลอยมาแปลกๆปุ๊บก็ยกถาดไปไปให้เมียของนายควานช้างดู เมียนายควานช้าง ก็ก็เห็นถาดปุ๊บก็อ๋อก็ยกไปที่บ้าน อ่าแล้วตัดภาพมานะครับอ่าดาบทนะครับที่บำเพ็ญสำเร็จฌานนะครับ ก็ ก่อนที่จะไป ก่อนที่จะแบบเช้าออก จาริกแสวงหานะครับ ก็นั่งเข้าฌานเข้าที่ครับ ตรวจดู ญาณว่าอ่า ว่าความเป็นมายังไงก็เห็นนะครับ ว่านายควานช้างกับภรรยานะครับ จะประสบพบโชคลาภประสบพบมงคลนะครับ
อืม
ก็ เห็นปุ๊บก็เดินทางออกจากป่านะครับ ก็เพื่อมาเสพรสรสเค็มรสเปรี้ยวนะครับ ก็เดินทางมาที่บ้านของนายควานช้างนะครับนายควานช้างเห็นดาบสมาปุ๊บด้วยความที่ตัวเองก็ทำบุญกับดาบสนี้ประจำก็เลยนิมนต์เชื้อเชิญเข้าบ้าน ทักทายสนทนาธรรม และอยู่ดีดาบสก็บอกว่า เนี่ย แล้วก็เอาอาหารมาถวายก่อนอลืมไปพญาเศรษฐีก็เอาอาหารที่แบบเปิดถาดมาเป็นข้าวมันไก่ก็มาถวายนะครับ ดาบสก็บอกว่าก็ให้แยกเนื้อไก่เนี่ย เนี่ยท่านเนี่ยท่านฉันเนื้อนี้นะก็คือเนื้อสันในท่านจะได้เป็นพระราชาส่วนเมียของนายควานช้าง ฉันเนื้อสันนอกก็จะได้เป็นเศรษฐีส่วนข้าขอเนื้อติดกระดูกก็พอละ นายควานช้างก็เลยอ่าจัดสรรปันส่วนให้ ก็เอาเนื้อติดกระดูกให้ดาบส ฉัน และต่อมานะครับช่วงไล่เรียงเหตุการณ์นะครับตอนนั้นเกิดสงครามนะครับสงครามระหว่างเมืองนะครับ กษัตริย์สมัยนั้นนะครับกษัตริย์ ออกรบตัวต่อตัวนะครับไม่เหมือนสมัยนี้นะครับยกทัพขี่ช้างมาเลยครับมาประชิดกำแพงเมืองเลยครับ กษัตริย์เมืองนี้ทำไงก็อ่า ก็วางแผนกลยุทธ์ ก็เลยบอกกับนายควานช้างว่าท่านเนี่ยปลอมเป็นกษัตริย์นะเดี๋ยวส่วนข้าจะปลอมเป็นทหาร นายควานช้างก็เออก็รับปาก แล้วพอตอนรบนะครับเกิดสงครามรบกัน ปรากฏว่าตอนทำสงครามกันนะครับไอ้พระราชาที่ปลอมตัวเป็นทหารปุ๊บตาย โดนธนูยิงตายและ นายควานช้างที่ปลอมตัวเป็นพระราชาเห็นปุ๊บก็ตกใจเอ้า พระราชาตายแล้วคราวนี้จะทำยังไงล่ะ ก็ถอยไปตั้งหลักก่อน แล้วก็ไปตรวจดูว่าในวัง มีทรัพย์สมบัติเยอะประมาณไหน ปรากฏว่าก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ไอ้ควานช้างที่ปลอมเป็นพระราชาบอกว่าอ้าวงั้นก็เอาตังออกมาเนี่ยใครฆ่าพระราชาองค์นี้ได้ก็คือล็อกเป้าไว้เลยก็จะได้รางวัลใครออกรบก็จะได้รางวัลก็เอาตังในท้องพระคลัง มาเป็นเครื่องล่อนะครับว่า ทำให้ทหารนะครับมีใจฮึกเหิมนะครับออกรบนะครับปรากฏว่าพระราชาไอ้เมืองที่มาบุกก็ตายนะครับ พอเสร็จศึกสงครามนะครับ อำมาตย์เสนาบดีก็ปรึกษาว่าเออ ใครควรขึ้นเป็นพระราชา แล้วเขาตก ปรึกษาตกลงว่าอ่านายควานช้าง ที่ปลอมเป็นพระราชาสมควรได้เป็นขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเพราะว่า มีความ ศึกมีมีความเฉลียวฉลาดในการทำสงครามและนำพาชัยชนะมาสู่เมือง ก็เลยทุกคนก็เลยรวมใจลงมติแต่งตั้งนายควานช้างเป็นกษัตริย์พระราชา แล้วก็ เมียเมียของนายควานช้างก็เป็นมเหสีแล้วก็ ดาบสก็เป็นกุรุปกะนะครับ อ่า ก็เรื่องนี้ก็ สอนให้รู้ว่านะครับสิรินะครับ มักสิริมงคลนะครับ มักจะอยู่กับผู้มีบุญนะครับถ้าเราอยากได้สิริมาก็ควรสั่งสมบุญนะครับ ถึงแม้ชาตินี้จะไม่ส่งผลนะครับอาจจะส่งผลต่อชาติหน้าก็ได้ เพราะว่าการสั่งสมบุญนะครับมันก็ต้อง มีเหตุประกอบนะครับว่าเคยทำบุญไว้ในการก่อนนะครับถ้าในการนี้มงคลยังไม่มาแล้วก็ สั่งสมบุญเรื่อยๆสั่งสมบุญไปเรื่อยๆนะครับ สักวันหนึ่งมันก็จะมาประสบ เหมาะเหม่งกับเรานะครับ